สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เราพบกันชั่วโมงที่ เงียบ ชั่วโมงที่เท่าไหร่ลูก ชั่วโมงที่หนึ่งของ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ อ่า วันที่แปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะคะ สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้เรายังมีวันหยุดกันอีก หนึ่งวันอ่าเด็กๆทายสิคะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ วันพุธนั่นแหละค่ะ วันที่เท่าไหร่ลูก วันที่สิบธันวาคมเด็กๆทราบไหมคะว่ามีความสำคัญอย่างไร ผ่านวันที่ห้าธันวาคม ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าวันอะไรวันที่ห้า วันอะไรคะ วันพ่อหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันที่สิบธันวาล่ะคะ วัน รัฐธรรมนูญนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญอย่างไร เด็กๆจะได้เรียนรู้จากวิชา สังคมค่ะอ่านะคะ คุณครูจะไม่บอกให้เด็กๆอยากรู้เล่นนะคะ แล้วก็วันที่สิบจะเป็นวันหยุดให้เด็กๆอีกหนึ่งวันนะคะ ทีนี้ วันของเรานะคะ มีวันสำคัญนะคะ ต้นปลายเดือนเนี่ยจะมีวันสำคัญนะคะ ปลายปี ธันวาเนี่ยหลายวัน วันหยุดหลายวัน เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะถึงวันหยุดเหล่านั้นให้เด็กๆตั้งใจเรียนก่อนนะคะ ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆไว้ใช้กับตนเองนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวกับความรู้หรือประโยชน์ของการอ่านหรือการเขียนการฟังการพูด นะคะ เราไม่เก็บไปเรื่อยนะคะ อยู่ๆเราจะพูดเป็นเลยก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องผ่านการฝึกมานั่นเอง ทีนี้วันนี้เรื่องของการฝึกของเรานะคะ ครูจะทบทวนเรื่องของสระควรจำให้นะคะ สระที่เราเรียนในบทเรียนนี้ เด็กๆได้เรียนรู้สระไปหลายสระ อย่างเช่นสระอะไรคะ สระอ สระอะไรอีก สระ เออ คำรึรือ เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่เด็กๆเรียนรู้ผ่านมาแล้ว วันนี้คุณครูจะทบทวนให้นะคะ แล้วก็เพิ่มสระตัวอื่นๆ เพื่อให้เด็กๆได้ จำมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เอาลงไปใช้ได้นั่นเอง ก่อนที่เราจะเรียนรู้กัน เรามาสนุกกับเพลง เพลงอะไรคะ แม่ไก่ใจดีค่ะ อ้าว ยืนขึ้น เด็กๆปลายทางด้วยนะคะ ยืนขึ้น แล้วก็ยืนตัวตรง อ้าว พร้อมค่ะ อ่ามะนาวใหญ่ จำได้ไหมคะ แม่ไก่เป็นยังไงคะ ในแม่ไก่ลองขยับปีกหน่อยดิ อ้าวแม่ไก่ขยับปีกแล้วอ้าวพ่อไก่ขยับปีกหน่อยค่ะ X E X E X อ้าวถ้าอย่างนั้นเราไปสนุกกับเพลงนี้ได้ค่ะ
ไก่อ้อแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เช้าตลอดเธอต้อนรับวันใหม่ เธอคือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างแสนงาม เธอตื่นเช้าตลอดเธอต้อนรับวันใหม่ เธอเตรียมพร้อมออกไข่ออกไข่วันละฟอง ฉันนั้นได้พึ่งเธอ กินอาหารอร่อย กินอยู่ทุกทุกบ่อยฉันคอยเธอทุกวัน ฉันนั้นได้พึ่งเธอ กินอาหารวันใหม่ เธอให้ฉันกินไข่แม่ไก่ผู้ใจดี
เหนื่อย อ่ะชูมือขึ้นสูงๆหายใจเข้าลึกๆนะคะเพลงนี้เป็นไง กระโดดกันเสีย สุดกำลังมันก็เหนื่อยเป็นธรรมดานะคะแต่บางคนก็เหวี่ยงมือไปโดน โต๊ะ เพราะฉะนั้นคนที่เหวี่ยงมือไปโดนโต๊ะก็อย่าไปโกรธโต๊ะนะลูกไม่ใช่บอกว่าเนี่ยโต๊ะทำฉันเจ็บนะฉันต้องไปตีโต๊ะอีกไม่ใช่นะคะทีหลังคราวหลังนะคะเราก็ต้องระมัดระวังกว่าเดิมอาชูมือขึ้นสูงสูงหายใจเข้าลึกลึก หายใจออกพร้อมกับลดมือลง หายใจเข้า หายใจออกอ่าพร้อมยัง พร้อมยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วหายเหนื่อยแล้วหันหน้า มาหาคุณครูกันนะคะวันนี้ก่อนที่จะเรียนรู้หรือทบทวนเรื่องของสระคุณครูอยากทบทวนเรื่องของคำก่อนเพื่อที่จะให้เด็กๆได้ อ่านได้แล้วก็เขียนได้นั่นเองเพราะคำที่เราเรียนรู้ไปในเรื่องของรักพ่อรักแม่มันจะมีคำยากอยู่หลายคำนะคะคำยากเหล่านี้ถ้าเด็กๆไม่ทบทวนไม่ฝึกหนูก็จะเขียนไม่ได้อ่านไม่ได้นั่นเองนะคะแต่บางคนใช้วิธีจำรูปเพราะฉะนั้นถ้าจำรูปเวลาที่เขียนก็จะต้องนึก ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่เคยดูรูปมันเลยก็จะลืมเพราะฉะนั้นวันนี้คำยากเหล่านี้นะคะคุณครูก็จะนำมาฝากอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เด็กๆจำได้และก็เขียนได้นั่นเองอ้าวไปดูคำแรกกัน คำที่หนึ่ง คำว่า คำว่าอะไรคะ พระเจ้าอยู่หัวแปะอ่านได้ไหมเนี่ย อ่านได้นะลูกอ่ะต่อไปคำที่สองคำว่าอะไรคะ อ่าเก่งมากอ่านดังๆเลยใครอ่านได้เนี่ยแสดงว่าคุณครูจะดูด้วยว่าใครอ่านได้ใครอ่านไม่ได้ถ้าใครไม่ขยับปากแสดงว่าอ่านไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ไม่ทราบเนี่ยก็จะปิดปากเออแต่ว่าถ้าทราบเนี่ยจะบอกเสียงดังเลยโดยเฉพาะเด็กๆอ่ะคำต่อไปคำนี้ค่ะ คำว่าอะไรลูก อ้าวดูรูปก่อนไม่ใช่ในหลวงอ้าวต่อไปคำนี้ค่ะ อะไรนะคะ แล้วคำนี้ล่ะคะ อ้าวอ่านตั้งแต่คำแรกเลยหนึ่งสองสาม ต่อไปค่ะ อ้าวเก่งมาก ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมีเพิ่มคำเข้ามาอีก เด็กๆดูนะว่าจะอ่านได้หรือเปล่าคำนี้ค่ะ ฝนเทียมต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ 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 อ้าวจะทวนกันอีกรอบไหมคะ อ้าวทวนอีกหนึ่งเที่ยวค่ะหนึ่งสองสาม อ้าวคนตัวเล็กที่สุดในห้องนี้ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ชื่ออะไรเอ่ยคนตัวเล็กสุด อ้าวธมนวันอ้าวส่งไมโครโฟนไปให้ธมนวันครูจะเก็บคำก่อน อ้าวธมนวันถือไมโครโฟนแล้วคำที่หนึ่งอ่านว่า
เทียม
ฝนเทียมคำที่สองค่ะ
โครงการหลวง
โครงการหลวงคำที่สามค่ะ
พระราชประชาชน
อะไรคะ
ชาชน
ประชาชนต่อไปค่ะ
ราชการ
ราชการต่อไปค่ะ
ราษฎร
ราษฎรเห็นไหมคะอ่านได้แต่ไม่ยอมขยับปากคุณครูก็เลยสงสัยว่าอ่านได้หรือไม่ได้ก็เลยต้อง ทดสอบอ้าวคนต่อไปขอ